ไม่เห็นเหมือนกันมันหน้าตาเป็นยังไงฮะ <laughs> ข้อที่หนึ่งอ่าโอเค
อ๋อ อ๋อโอเค
เดี๋ยวอ่านให้ทุกคนฟังครับ ข้อแรกครับ ถ้าอยู่ด้วยกันสองคนตอนฝนตกทั้งคู่จะเลือกทำอะไร นี่ choice ของเราฮะ choice A ครับ กินบะหมี่ร้อนๆ และก็ดูหนังอ่านะครับ choice B ฮะ ถ่ายคลิปเล่น TikTok คู่กันอ่านี่ก็น่าสนใจนะฮะ แล้วก็ choice C ครับ นอนกลิ้งอยู่บนโซฟาอ่าคิดว่า แม็กซ์จะเลือกอะไร และคิดว่านัทจะเลือกอะไรนะครับ ลองดูว่ารู้ใจกันแค่ไหนฮะ
โอเคครับ อ๋อแป๊บนึงครับแป๊บนึงครับเอ่อพี่เอ่อแพทริกครับ
ได้ไหมครับ ครับ
คือผมอะตอบว่าน้องนัทจะตอบอะไรใช่ไหมครับอ๋อโอเค
ใช่ คือคือที่จริงมันต้องคำตอบคิดว่าเหมือนกัน
โอเคอ๋อคิดว่าเหมือนกันนะ
ใช่ คิดว่าจะเหมือนกันอ่าเพื่อทดสอบความรู้ใจแล้วมาดูว่ารู้ใจจริงไหมนะฮะ
โอ้ ครับผม
ค่อนข้างยากนะครับคำถามแรก
ถามแฟนๆก่อนแฟนๆคิดว่าจะตอบข้อ
ใช่
A ไหมฮะ กินบะหมี่ ใช่ไหม ไม่น่าใช่ ข้อ B ถ่ายคลิปเล่น TikTok อ่า มีความเป็นไปได้ใช่ไหม และข้อ C นอนกลิ้งอยู่บนโซฟา
ยากแล้วยากแล้ว
ยากแล้ว เพิ่มความลังเลให้ เอามา ถ้าพร้อมแล้วครับ เดี๋ยวหันไปข้างหน้าพร้อมกันนะครับ โชว์ไปที่คนดูนะครับ หนึ่ง สอง สามปึ๊บ
โอ้ย
ไม่ตรงอันนี้ คนเอ่อแม็กซ์อยากจะนอน
นอนกลิ้งบนโซฟา
นะครับแต่ดูแล้วเนี่ย
ครับ
นัทน่าจะหิว
ก็ก็นิดนึงครับที่ตอบ A เพราะว่าจริงๆลังเล A กับ C เหมือนกันครับพี่
อืม
ครับ
แพทริกแต่ว่าคิดว่าอาจจะเป็น A แหละเพราะว่าเมื่อกี้พี่แม็กถามว่าให้เลือกสิ่งที่แบบนัดจะอันนี้ไงแล้วแบบพี่แม็กเขารู้ว่านัดชอบกิน บะหมี่บะหมี่
อ่าไม่พี่อะคิดว่าเลือกให้มันเหมือนเหมือนที่คิดว่าเลือกเหมือนกันอะไรอย่างนี้แต่ไม่เป็นไรครับเราก็กินบะหมี่แล้วก็กินบะหมี่เสร็จมากลิ้งบนโซฟาได้
อืม ใช่
โอเค
จริงครับผม
A ก่อนแล้วค่อย C ระวังไปกดไหลย้อนนะฮะ
ขอเป็น ขอเป็นบะหมี่แห้งนะฮะเดี๋ยวมันจะหก
ครับ
โอเคครับ
โอเค
อ่ะ ไปกันต่อครับไม่เป็นไร มีอีก สี่ ข้อให้ได้แก้ตัวนะครับ อันนี้เป็นเกม warm up ของเราก่อนนะ ข้อ สอง ครับ ถ้าได้เล่นซีรีส์แนวใหม่ด้วยกันอ่า
ครับ
อยากจะลองเล่นซีรีส์แนวไหนฮะเออ
ว้าว ครับ
มาเป็น category นะ
โห
อ่ะมาดูกันครับ ข้อ A ฮะ แอคชั่นคู่หูตำรวจ อันนี้น่าดูน่าจะมันนะครับ
ครับ
และข้อ B ครับ แฟนตาซีข้ามภพข้ามชาติ เออ
ครับ
และข้อ C ฮะ เอาแบบดราม่าหนักๆ รักห้ามใจ อ่า เดี๋ยวมาดูกันครับว่า
ครับ
คิดว่าทั้งคู่จะอยากเล่นแบบไหนฮะ
โอเคผมว่าอันเนี้ยถูก
อันนี้น่าจะถูกใช่ไหม เออ น่าดูทั้งสามอันเลยนะฮะ
ครับ
แอคชั่น มีแฟนตาซี แล้วก็มีดราม่านะครับ อ่ะ ถ้าพร้อมแล้ว หนึ่ง สอง สาม หันไปเลย ฟึ๊บ ตรงกัน โอเค
ใช่ครับเพราะว่าเพราะว่าไอ้แฟนตาซีข้ามภพข้ามชาติเนี่ย
ทำไมอ่ะ
เคยแล้ว
เรื่องที่เคยเล่นมาแล้ว
อือหือ
คล้ายๆอย่างนี้ครับ
อือหือ
ส่วนดราม่าหนักๆเนี่ยเราอยากเปลี่ยนแนวบ้างแล้วอะครับผมเรา
เหนื่อยด้วยเนาะ
เรา
ใช่
เราโดนคาตินี่หลอกมาแล้ว
ใช่ครับแบบว่า
อืม
อ่าไม่มีอะไรดีกว่า
ครับผม
จะบอกว่าน้ำตาน้องนัทค่อนข้างเค็มนิดนึงฮะ
<laughs> โอเคนั้นเปลี่ยนไปไม่เอาน้ำตาแล้วไป action คู่หูตำรวจดีกว่านะฮะรอดูนะถ้ามีออกมาผมอยากดูนะเรื่องนี้
ครับ
ข้อสามครับถ้าต้องสั่งอาหารมาแชร์กันหนึ่งอย่างเอาอีกแล้วกลับมาที่อาหารอีกแล้วนะฮะจะเลือกเมนูอะไรรอบนี้ไม่มีบะหมี่ใน
โอเค
choice นะครับมาข้อ A ฮะอ่านนักกล้ามากเลยเนี่ยสลัดอกไก่นี่ข้อ A นะฮะข้อ B ครับผัดไทยกุ้งสดฮะ
ครับ
และข้อ C ครับพิซซ่าสลัดอกไก่ผัดไทยกุ้งสดแล้วก็พิซซ่าครับเดี๋ยวมาดูกัน
หรอ
นะฮะเรียบร้อยแล้วเหรอ
กำลังคิดอยู่ครับผม
กำลังคิดอยู่นะโอเค
มองหน้าแฟนๆเผื่อจะได้คำตอบ
อ่า <laughs> หน้าแฟนๆจะได้คำตอบแฟนๆนี่เหมือนเมนูอะไรครับ
โอ้ยเดี๋ยวว่ากัน
<laughs> อ่ะเลือกหนึ่งข้อ
โอเคโอเค
โอ้โหไม่รู้จะเอาใจตัวเองหรือจะเอาใจพี่ก่อนดี
ไม่ต้องคิดเยอะหมายถึงว่าตอบเลยแบบชิวๆช่วงนี้เอ้ยไม่มีอะไรดีกว่า
หนึ่งสองสามหันได้เลย <laughs> ทำไมถึงเลือกสลัดอกไก่ครับ
ครับผมเพราะว่าพี่แม็กเขาเป็นคนที่แบบคุมคุมน้ำหนักคุมอาหารอยู่ประมาณนึงครับก็เลย
อ่า ทานคลีนนิดนึง
ใช่ครับแล้วก็ช่วงนี้แบบพี่แม็กเขาเข้าฟิตเนสอยู่แล้วนัทก็เข้าก็เลยคิดว่าถ้าจะแชร์กันก็แชร์อะไรที่มันเป็นโปรตีนน่าจะมีประโยชน์ครับพี่แพร
แต่ตัดภาพมาที่แม็กซ์ฮะ
ครับ
พิซซ่าเลย
คือน้องนัทชอบกินพิซซ่าครับเพราะไปกินข้าวทุกครั้งนะถ้าร้านไหนมีพิซซ่านัทจะสั่งตลอด
โอเค อ่า
ใช่แล้วก็สลัดอกไก่เนี่ยผมสั่งผมไม่แบ่งไงผมกับพิซซ่าแบ่งกัน
<laughs> โอเคครับเอาไปข้อที่สี่ครับถึงข้อที่สี่นะฮะน่ารักมากเลย
นี่เราผมได้เราได้กันกี่คะแนนแล้วครับเนี่ย
หนึ่งฮะหนึ่งฮะ
สี่ห้าถูกสี่ห้าถูกแน่นอน
ข้อที่สี่อันนี้โอ้ชอบมากเลยอ่ะคำตอบมันอาจจะไม่ตรงกันนะแต่ว่าไม่เป็นไรฮะข้อที่สี่ครับในสายตาของอีกฝ่ายหนึ่งนะครับคิดว่าเขาเหมือนสัตว์อะไรมากที่สุดฮะนี่ข้อที่หนึ่งครับ <laughs> ข้อที่หนึ่ง
ครับ
กระต่ายน้อยแสนสนฮะ <laughs> ข้อที่สองครับลูกแมวน้อยขี้อ้อนและข้อที่สามฮะเสือแกล้งน่ารักนี่มีกระต่ายลูกแมวแล้วก็เสือฮะ
อันนี้คือในสายตาอีกฝ่ายคืออีกฝ่ายมองเรายังไงเนี่ยเหรอครับหรือว่าเรามองอีกฝ่าย
ใช่ฮะเรา เรามองอีกฝ่ายว่าเขาเหมือนอะไรฮะอ่า
เรามองอีกฝ่าย
ครับ เรียบร้อย
โอเคไหม
โอเคครับ
พร้อมแล้วหันเลยฮะ
ฮึบ
ไม่ตรงแม่แต่ว่าเขาเป็นสปีชีส์เอ่อสปีชีส์เดียวกันนะลูกแมวกับเสือเนี่ยนะ
ครับ อ่าก็ลูกแมวก่อนโตขึ้นมาก็เป็นเสือไง
<laughs> คล้ายๆกันอยู่ฮะ ผมดีใจมากเลยที่มันไม่ตรงกันนะเพราะว่า
พี่แม็กเป็นเสือนะเป็นแมว
เออเราเรามีข้อสร้อยต่อไงฮะอันเนี้ยเขาบอกมาว่าเฉลยเสร็จแล้วเนี่ยนะครับให้ฝ่ายทำท่าน่ารักน่ารักของสัตว์นั้นนะ
อ่า
<laughs> พี่แม็กครับพี่แม็กต้องเป็นพี่แม็กต้องเป็นเสือที่น่ารักให้ดูซะหน่อยครับ
ใครทำก่อน ไหนดูซิ
นี่ <laughs> เสือที่น่ารักเป็นยังไงขอดูหน่อย
เนี่ย
<laughs> แล้ว
ไม่รู้น่ารักหรือเปล่าครับผม
แล้วลูกแมวน้อยขี้อ้อนเป็นยังไงครับนัทครับ
เป็นอย่างนี้แหละ
เออแมวเหมียวโอเคครับอ้าวไปกันต่อข้อที่ห้าครับถ้าต้องเลือกคำพูดบอกรักนะครับที่อยากจะได้จากอีกฝ่ายหนึ่งจะเลือกคำไหนนะฮะที่จริงเป็นคำที่ดีทั้งหมดเลยทั้งสามอันนะครับแต่มาดูกันว่าจะได้คำไหนที่ตรงกันไหมนะครับข้อ
ครับ
A ครับขอบคุณที่อยู่ข้างๆกันนะนะฮะข้อ B ครับอยู่ด้วยกันแบบนี้ไปนานๆนะและข้อ C ครับห้ามหายไปไหนนะเข้าใจไหมอ่าสามอันนี้ครับคิดว่าจะตอบอะไร
อืม
ยากโอเค
นี่นัดเสร็จแล้ว
ได้ครับมา
และสาม สอง หนึ่ง
ปึ๊บ
ไม่ตรง <laughs> ไม่ตรงอีกแล้วนะฮะ
อ่า แต่เราเอามาเชื่อมกันได้ไหมเนี่ย
คือถ้า
A กับ B ครับ
ถ้าในเชิงคะแนนเนี่ยได้หนึ่งเต็มห้า
ครับ
เหมือนจะถูกข้อสองไปเนาะถ้าจำไม่ผิดนะครับแต่ก็มีเขาบอกว่าเฉลยเสร็จแล้วลองให้แต่ละคนฮะพูดคำนี้กับอีกฝ่ายหนึ่งสักหน่อยดีกว่าครับ
ครับ โจทย์ในโจทย์
ใครก่อนดี
ก่อนก็ได้อยู่ด้วยกันแบบนี้เป็นนานๆนะ
ดูบทนิดนึง
ดูบท
เอ้ยขอบคุณที่อยู่ข้างๆกันนะครับ
ครับผม
น่ารักมากเลยโอเคเกมแรกของเราปรบมือหน่อยครับโอ้โหผ่านไปแล้วอย่างรวดเร็วนะฮะรอสักครู่หนึ่ง